งานนะครับผมวันนี้ REVO สองจุดสี่ Z Edition นะครับ ก็จัดท่อสูตรออกท้ายปลายไดนะครับเลทสามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับ คอสูตรลดการรอรอบนะครับผม ก็เป็นงานขึ้นสดนะครับนี่ใส่เป็นชุดแปนให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องดัดหลบคานโชคหลังนะครับลูกค้าทำโชคไขว้มานะครับแล้วมันมีคานโชคนะครับ เดินหลบขึ้นสดทั้งลำนะครับ งานสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ